ระบบ IATF 16949 คืออะไร มีประโยชน์อย่างไร ทำไมต้องทำระบบ IATF 16949 และ IATF 16949 สำคัญอย่างไรกับอุตสาหกรรมยานยนต์ ระบบ IATF 16949 คือข้อกำหนดมาตรฐานในการควบคุมระบบคุณภาพอุตสาหกรรมยานยนต์ จัดสร้างขึ้นมาครั้งแรกในปีคริสต์ศักราช 1999 โดยถูกออกแบบมาให้ใช้งานร่วมกันกับมาตรฐาน ISO 9001 ใช้ชื่อว่า ISO TS 16949 ปีคริสต์ศักราช 1999 ต่อมาข้อกำหนดมาตรฐานในการควบคุมระบบคุณภาพอุตสาหกรรมยานยนต์ ได้ถูกทำการพัฒนาและแก้ไขปรับปรุง เพื่อให้ข้อกำหนดมีประสิทธิภาพมากที่สุด และสอดคล้องกับความต้องการของลูกค้ามากที่สุด โดยคณะทำงาน International Automotive Task Force หรือ IATF และได้ทำการเปลี่ยนจาก ISO TS 16949 มาเป็น IATF 16949 IATF 16949 มีเป้าหมายหลักคือการปรับปรุงคุณภาพอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งเน้นในการป้องกันลดความผันแปรในกระบวนการผลิตลดของเสียที่เกิดขึ้นในกระบวนการผลิต ทั้งหมดในระบบ supply chain ของการผลิตอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งระบบ ประโยชน์ของการจัดทำมาตรฐาน IATF 16949 เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานในองค์กร สามารถทำให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจ ลดข้อร้องเรียนจากลูกค้าเพิ่มความน่าเชื่อถือส่งเสริมให้มีโอกาสทางการตลาดเพิ่มมากขึ้น ลดความผิดพลาดในกระบวนการลดของเสียลดต้นทุนในการผลิตพัฒนาศักยภาพของบุคลากรในองค์กร สามารถทำให้องค์กรมีการพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง กระตุ้นการพัฒนาภายในองค์กรได้อย่างยั่งยืน IATF 16949 ถือเป็นมาตรฐานหลักที่ได้รับการยอมรับกันของผู้ผลิตอุตสาหกรรมยานยนต์ไปทั่วโลก ในปัจจุบันนี้ผู้ผลิตอุตสาหกรรมยานยนต์ชั้นนำจะร่วมทำงานกับองค์กรที่ได้รับรองมาตรฐาน IATF 16949 เท่านั้น ด้วยเหตุนี้เองมาตรฐาน IATF 16949 จึงมีความสำคัญมากๆที่ทุกๆองค์กรของผู้ผลิตอุตสาหกรรมยานยนต์ต้องจัดทำขึ้นนั่นเองครับผม